ค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีน คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะทำออกมา เอ่อให้กับเพื่อนๆ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีของเพื่อนๆนะคะก่อนที่จะสิ้นปีนี้จะมีข่าวดีอะไรบ้างราศีมีนนะคะดูได้ทั้งลัคนามีน แล้วก็ราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยขอให้คุณได้รู้ว่าคุณเป็นชาวมีนนะคะคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เพราะนี่คือคลิปการอ่านแบบรวมๆนะคะไม่ใช่ ของผู้ใดผู้หนึ่งแค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวมีนน่ะคุณก็ดูคลิปนี้ได้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับเพื่อนๆค่ะ จะมีข่าวดีอะไรบ้างกับเพื่อนๆชาวมีนเราไปดูกันเลยค่ะก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ไพ่ สี่ดาบค่ะ ไพ่ใบที่โอ้ The Sun ต้องมีข่าวดี แน่ๆเลยค่ะไพ่ Hermit ไพ่หกดาบนะคะ ว้าวแล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ มีความโชคดีนะคะอาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะเนี่ยอ่ะขออีกนะคะ Justice สิบถ้วยค่ะ ว้าวต้องว้าวอีกแล้วนะอันนี้ก็คือสิบเหรียญนะคะคุณจะร่ำรวยถึงไหนคะก่อนสิ้นปีนี้อู้หกเหรียญก็มาค่ะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีน The High Priestess นะคะ มีไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานใต้ไพ่เอาละค่ะ ถือว่า ใครไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาด <laughs> ถือว่าพลาดนะพลังงานนี้คือดีมากๆเลยนะคะ ในก่อนสิ้นปีหลังเนี่ยข่าวดีที่คุณได้รับเนี่ย มันเป็นข่าวที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า คุณจะสามารถที่จะตั้งตัวได้ยืนได้ยืนหยัดได้เหมือนกับแข็งแรงขึ้นนะคะอะไรที่ผ่านมาเนี่ยอ่ะอาจจะรู้สึกล้มเหลวนะคะอาจจะรู้สึกล้มเหลวอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเหน็ดมันเหนื่อยมัน รู้สึกโอ้มัน มันไปต่อไม่ได้ชีวิตนี้จะไปต่อยังไงอะไรยังไงก็คือคิดเยอะคิดมาก พอก่อนสิ้นปีใช่ไหมคะเมื่อคุณได้รับข่าวดีของคุณเนี่ยข่าวดีของคุณเนี่ยก็คือ คุณอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่คุณอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาก้อนใหญ่หรือคุณอาจจะได้รับนะคะการชดใช้หนี้สิน ของคุณหรือถ้าใครเนี่ยได้ทำเรื่องในเรื่องของการกู้เงินนะคะ จากแบงก์เอาไว้เนี่ยเพื่อจะมาทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณก็จะได้รับโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตของคุณแต่มองว่า คุณจะได้เงินนี้มานะคะ หนึ่งจากการชดใช้หนี้สินจากในเรื่องของ ใครที่มีเรื่องคดีความ ต้องบอกก่อนนะคดีความการฟ้องร้องการอขอหย่าการแบ่งทรัพย์สินมรดก อะไรก็แล้วแต่ที่รอคอยการแบ่งในเรื่องของผลประโยชน์หรือ ฟ้องร้องในเรื่องของผลประโยชน์ของคุณที่บางทีเนี่ยโดนเอารัดเอาเปรียบนะผลประโยชน์ของคุณก็ควรเป็นของคุณเนี่ยค่ะคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตตรงนั้นด้วยนะคะต้องบอกอย่างนี้นะเป็นอะไรที่คุณจะสามารถยืนหยัดแล้วก็ตั้งตัวได้แล้วมันเหมือนกับว่าอืม จากที่ล้มๆอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ อ๋อมันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลย The Sun แน่นอนค่ะ ข่าวดีของคุณจะทำให้คุณปลาบปลื้มใจจะทำให้คุณมีความสุขจะทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละชีวิตฟ้าหลังฝนมันเกิดขึ้นจริงๆก่อนสิ้นปีนี้สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ มีบุญบารมีนะคะให้โอกาสดีๆกับคุณเนาะเนี่ยค่ะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณหรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยมีทั้งไพ่พระขึ้นมาและไพ่พระฤาษีขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางสว่างให้กับคุณนะคะให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเลิศนะคะ <laughs> บอกว่าเลิศล้ำเลิศเจอแสงสว่างเจอความสุขที่แท้จริงเจอโชคเจอลาภ สิบถ้วยความอุดมสมบูรณ์ ความสุขในครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ยคุณจะรู้สึกอิ่มเอมคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตเนี้ยช่างสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนี้นะคะมีเงินมีทองอยากจะทำอะไรก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะทำอะไรก็ได้ทำดั่งใจปรารถนา ไม่รู้ว่าจะบรรยายความโชคนี้ความโชคดีนี้อย่างไรและข่าวดีของคุณนี้อย่างไรนะคะเพราะว่า อ่าใครๆก็คงต้องการชีวิตแบบนี้มั่งคั่งร่ำรวยแถมมีความสุขอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเคยทำบุญเอาไว้เยอะนะคะช่วยเหลือคนเอาไว้เยอะก็ได้อ่ะ การทำบุญการช่วยเหลือคุณการทำบุญทำทานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเป็นผู้ให้มาตลอดเนี่ยผลบุญอันนั้นก็จะส่งมาถึงคุณเช่นกันนี่คือไพ่อาจจะแปลความหมายว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นและเชื่อว่าในสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ทานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ท่านสามารถที่จะรับทราบได้ สิ้นปีนี้ไม่ว่าคุณจะเจอในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ณสถานการณ์ในตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเจอในเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ในสิ้นปีนี้นะคะ โลกใบใหม่ของคุณ กำลังจะเปิดขึ้นมา โชคลาภโชคดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางสว่างให้ชีวิตของคุณนั้นนะคะได้พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมีแต่เงินเห็นไหมคะคุณได้รับเงินก้อนใหญ่คุณได้รับเงินจากการชดใช้ใช้หนี้ใช้สินหรือในเรื่องของการฟ้องร้องคดีความที่คุณควรจะได้คุณได้รับโชคลาภนะคะในเรื่องของ Six of Swords บอกว่า เหลืออีกนิดเดียว ถ้าตอนนี้คุณรอโอกาสนี้อยู่นะคะ อีกนิดเดียวเห็นไหมคะ ผ้าผืนนี้ที่คุณถักมา เวลาที่คุณรอคอยมา เพื่อที่คุณจะได้พบกับความสำเร็จหรือว่าความมั่งคั่งของคุณนะคะ เหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าก็ไม่เกินสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะไพ่ใบนี้บอกว่าไม่เกินสิ้นปีเนาะ เหลืออีกนิดเดียวเองนี่อาจจะเป็นเวลาแค่อีกสักแค่สอง สองเดือนนี้ก็ได้ จะไม่เกินสามเดือนนี้ก็ได้นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้รับเงินทองโชคลาภโอกาสดีๆของคุณแล้ว จะทำให้คุณยืนแล้วก็ฟื้นขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ The High Priestess ออกมาบอกว่าแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ชีวิตของคุณน่ะ ก่อนที่คุณจะช่วยเหลือใคร ก่อนที่คุณจะ ใช้ชีวิตนะคะ แบบไม่ประมาทเหมือนที่ผ่านมา คุณจะ รู้ คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น คุณจะรู้ว่าชีวิตมันมีขึ้นและมีลง คุณจะรู้จักพิจารณาละเอียดรอบคอบนะคะ รู้จักพิจารณาว่าคุณควรช่วยเหลือใคร คุณไม่ควรช่วยเหลือใคร คุณจะละเอียดรอบคอบกับชีวิตมากขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าไพ่ใบนี้คุณจะมีสติ มีปัญญา มีความเฉลียวฉลาด มีปัญญาที่ล้ำเลิศ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นบทเรียนสอนให้คุณเก่งขึ้น สอนให้คุณรู้จัก เขาเรียกว่ามอง เงียบ แต่ใช้สายตาใช้ความคิดมากกว่าคำพูดนะคะ คุณจะนิ่งขึ้น คุณจะมีปัญญามากขึ้น คุณจะมีสติมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท คุณจะเก็บเอาเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มาเป็นบทเรียนให้กับคุณ คุณจะไม่พลาดอีกนะคะ เมื่อคุณมั่งคั่ง เมื่อคุณร่ำรวยเนี่ย คุณจะดำเนินชีวิตของคุณแบบไม่ประมาทอีกแล้วนะคะ คุณจะดูแลทรัพย์สินของคุณได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า The Hierophant ขึ้นมาเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ย หลังจากนี้นะคะ โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ ก็ขอให้คุณตั้งมั่นนะคะ อยู่ในความดีนี้ตลอดไปนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดี แต่หลังจากนี้ไปคุณจะใช้ชีวิตแบบประมาทไม่ได้แล้วนะ คุณจะเก่งขึ้น คุณจะฉลาดมากขึ้น เขาเรียกว่ามองคนออกมากขึ้นนะคะ การ เขาเรียกว่าความใจดีของคนเราเนี่ยอาจจะเหมาะ คนอื่นๆอาจจะมองว่าเราอาจจะไม่ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ความใจดีของเราเนี่ย อืม จะบอกว่ายังไงดีอะ คนใจดีอะเนาะ ก็พลาดได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ ใครจะมองเราในแง่ไหนนั้นก็เขาก็คง คือโชคร้ายนะที่มองเพื่อนๆชาวราศีมีนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเราพลิกฟื้นขึ้นมา เมื่อเราได้รับโอกาสดีๆขึ้นมาเนี่ย คุณก็คงไม่คิดจะช่วยพวกคนเหล่านั้นอีกแล้ว แต่คุณจะพิจารณาว่าคุณจะช่วยใคร คุณเอาจะเอาความใจดีใจบุญสุนทานของคุณเนี่ยช่วยเหลือที่ถูกต้องถูกทิศถูกทาง โอเคนะคะ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยจริงๆค่ะ โอเค เราจะมาเปิด Oracle Card นะคะ ให้กับคุณสักสามใบเนาะ ข่าวดีของคุณนะคะ อืม เขาบอกว่าคุณเนี่ย จะละทิ้งเบื้องหลังของคุณนะคะ เมื่อคุณได้รับความโชคดีอะไรบางอย่างขนาดนี้ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเลยนะ ละทิ้งอะไรที่มันเก่าๆ ละทิ้งอะไรที่มันเดิมๆ ก้าวสู่ชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมที่แบบที่ดีกว่าเดิมนะคะ อ่า เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเลยเนาะ เนี่ยค่ะ สิ่งเก่าๆ สิ่งที่ไม่ดีในอดีตก็เหมือนการลอยกระทงอะนะ คุณก็จะลอยไปกับกระทงนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ไกด์ไลน์ดีๆ จิตวิญญาณดีๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โอบอุ้มที่ปกปักรักษาคุณ นี่คือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ลอยไปตามสายน้ำแบบนั้นเลย หลังจากนี้เมื่อคุณอธิษฐานสิ่งใดนะคะ คุณก็จะได้รับแบบนั้นนะคะ กลับคืนมา โอ้ The Gift of Connection คุณจะมีพลังงานที่สื่อสาร กับตัวเองเป็นการสื่อสารที่ดีมากๆ ของขวัญที่คุณได้ สมบัติล้ำค่าที่คุณได้ โชคลาภที่คุณได้ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาหยิบยื่นให้คุณนั้น ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ในรอบๆกี่ปีของคุณก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ คุณจะได้รับของขวัญอันล้ำค่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณจะรู้ว่า ชีวิตของคุณนั้น อ่า เรียกว่าสมควรที่จะได้รับ เพราะคุณเป็นคนดีนะคะ จาก energy นี้ออกมาคุณเป็นคนที่ดีมากๆที่ผ่านมา เอ่อ ไม่ว่าใครจะทำอะไรคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ชีวิตสามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็ได้รับโอกาสจากจักรวาลจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ ให้คุณได้ของขวัญอันยิ่งใหญ่อันล้ำค่านี้จริงๆค่ะ โอ้ ยินดีด้วยจริงๆนะคะ มันเหมือนกับคุณจะหลุดพ้นจากเวรกรรม หลุดพ้นจากมารผจญ หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร และก้าวสู่สวงสวรรค์ของคุณเลยแหละนะ อันนี้น่าจะเห็นภาพชัดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ